เอาละน้องมาร์ควันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่โคตรตำนานอีกแล้วเฮ้ยเหี้ยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดรายการเราเลย
อ้าว ขี่
Take cover เอาละน้องมาร์ควันนี้เราก็ต้องมาเล่นGTA SAN แล้วก็เอาชีวิตรอดจากพวกหานี่โอเคไหม
มันคือควยอะไรเนี่ยเอากูไปไม่ยังไงกดขี่
เฮ้ยเฮ้ย
กดขี่ยังไง
มึงกดเอโอ้
เอากูตาย
เฮ้ยเปิดมาเอาเลย
เกมแม่งโห้
เย ยเปิดมามันยิงพวกกูเลย
5 minutes later.
โอเคมาร์คมึงเห็นในแผนที่มันจะมีไอ้ CJ
ซาจีอ่ะ
มึงต้องพากูเอาชีวิตรอดไปถึงตรงนั้นให้ได้โอเคไหม
อ๋อโอเคไปคาวจอห์นสันไป
มารีบไปเร็ว
แป๊บนึง
รีบไปเร็วมันระเบิดชูไหม
มึงมาขี่ไหม
โอ้ยไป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 
มึงมาขับไหม
ไม่ครับ
เอาเหี้ย
เฮ้ยเราอาจจะเก็บปืนเอ้ยมาเก็บปืนข้างทางไงคิดไงวะ
อ๋อดิ
เฮียเร็วมาเร็ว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 
ไปดิ
โกเฮียไอ้เฮียแม่งโคตรบ้านป่ามึงกูชิบหายแล้ว
กู กด
บ้านป่ามึงเฮ้ย เฮ้ย
มันเมียไม่ใช่มันเมียพี่จีได้ไง
ไม่รู้
ขี่ชน
โอ้ยางแตกมากยางแตกเอี้ยมากยางแตกเอ้ยมันลุมยิงไม่อยู่เลย
เอ้ยกูจะลงนะถ้าทำมันแตกอีกครั้งอย่าง
วันขึ้นแล้วตอนนี้
แม่งเดะโกดไรเดอร์ไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ย
มันจะไม่รอดเลย
โอ้ โอ้ยสตาร์ทยังแตกมากนี่ไงนี่ไงวิ่งวิ่งวิ่ง
ลงเลย
ไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่โอ
วิ่งเร็วยัง้วะ
ย กูเก่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นไหมมันยิงสายเมื่อกี้
มันยิงเหี้ย
ไฟอะไรอ่ะเฮ้ยขึ้น
เอ้าแล้วเข้าจุดดิ
เฮ้ยมึงด้านหลัง
เฮียเอากูหายไป
หายไป บัลลาดมาแล้ว
ขี่มาไงอ้าวรถ
อ๋อรถระเบิด what the fuck เฮียอะไรวะ
มึงต้องขี่จักรยานไปเหรอ โอ้
ขึ้นเลยขโมยเลยอ๋อบิ๊กสโมกอ๋อ
เอาขึ้น
what the fuck
เฮีย ขโมยเลย
อ๋อบิ๊กสโมกจะต่อยกู what the fuck
มันเลี้ยวยังไง
เฮ้ย
โม
กูไปอะไรอ่ะโชคดี
เราต้องขี่รถอะไรไปเอาอย่าพึ่งไอ้เหี้ย
bye bye เฮ
กู้
ย missile
มาแล้ว เราต้องไปไหน
missile กูไม่รู้
กูอยากจะให้มันไปเร็วกว่าเดิม
มึงกด A รัวๆไปกด A รัวๆกดรัวๆ
กดอยู่ เอา
เอ้า ไอ้เหี้ยโอ้บัดปั๊มเถื่อนมากเฮ้ยเอาไปเชียร์ไปเชียร์ไปเก็บไปเก็บ
ไปเก็บไปเก็บ
โอ้โหเลือดกู ไอ้เหี้ยมันยิงกูโคตรเหี้ยเลยเอ้า
เอาตาย
ตาย
เอาเว้ย
เย้ ไอ้เหี้ยยังไม่จบ mission แรกไปแล้วเฮ้ยเปิดมาเอาเลยพี่ชาย
เราลองไปข้าม
เฮ้ยต้องอ้าวกูไม่ได้แล้วภารกิจไอ้เหี้ยมาซิซ่าซิซ่า
เอาสิเฮียอะไรกดอะไรเก็บวะ
เฮ้ย มึง เก็บเร็วเก็บเร็ว
กดอะไรเก็บวะ
เก็บเหี้ยอะไรวะ
เก็บอะไรเนี่ยโอ้
มามึงแค่เดินไปไหม โอ้
ไม่คุยไม่ทำเควกูตายอีกแล้ว
เอ้ยมันปะบุกเถื่อนนี่ แม่งทุกคนปัญญาอ่อนเฮ้ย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 คุณยายถือ M4
มึงมาดีๆเอาตาย
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคโอเคเออยิง
ยิงแม่ง
เก็บตังค์เก็บตังค์
เจอกูเฮีย
เฮ้ยลูกซองลูกซองขอ
เอาไปดิ
เฮียกูไม่ได้รับภารกิจเฮียนี่คือการเอาชีวิตรอด
ตาย
เฮ้ยไอ้สมองไอ้สมองขอ เฮ้ยมาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถนี่หรือเราจะฟาร์มมูดก่อนวะแม่งทุกคนแม่งฆ่าเฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นเก็บดาวได้ไปมึงกูลดดาวก่อนกูติดดาวมา
ไม่ ไม่รู้ รีบรีบรีบหน่อยก็ดีมันยิงกูอยู่เนี่ย
มึงคิดว่าถือลูกซองมันเร็วมากไหมวะอะไรวะโอ้ย
อ๋อ
โอ้ยรอกูก่อนรอกูก่อน
รีบรีบขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยลูกซองไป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 ไหนก็ไป
โอ้ยเหี้ยอยากแตก
ยางแตกเฮ้ยรอยเหลืองนะมี missile โอ้ยมันปังมึงเถื่อน
โอ้ยรถ
โอ้ยแม่งอนาถจริงๆ
โอ้ยยางแตก
โอ้โอ้กูลงแล้วกูลงเฮ้ยกูจะลง ปล่อยกู
กูลงเลย
ลงแล้ว
เชี่ย
ขึ้นสีน้ำเงินรถไทยเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่รถนั้น
ขึ้นมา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 
ทำไมมันยิงกันเอง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยทุกคนไม่ฆ่ากันเองแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยกูแบบ อ๋อ
อ๋อกูไม่อยากขี่อะไร
กูโดนยิงพี่จ๋ารถจะแตก
ไม่ให้แตก
ไม่ไหวแล้ว
กูลงเลย
ลงเลย ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้
เอา กูเหลือแต่ไม้เบสบอลไอ้เหี้ย
ว ไอ้กูมีลูกสองชี
แม่งเฮ้ย มึงเห็นนี่ไหม
เป็นไรวะ
ดูกู
เฮ้ยเฮ้ยมีกูมี
เชี่ยเชี่ยเชี่ย กูนีแกนไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยเอ็มจูเอ็มจู
อุ้ย
เอ็มจูเอ็มจู เฮ้ย RPG อยู่ไง RPG ลูกสองกูไหมไปบ้างไปเก็บ RPG
กูเก็บมาแล้วกูตีกัน
อ๋อมันก็เพิ่มลูกศูนย์ไงไอ้เหี้ยแม่งทุกคนจะฆ่าแกมกูหมดเลยเออ
ถือ RPG เอ้าทำไมกูเก็บไม่ได้วะ
ตำรวจ เก็บอะไรไม่ได้วะ
RPG
มึงเดินเข้าไปใกล้เลยเออมึงเดินเข้าไปใกล้ๆเว้ยจะเก็บได้เว้ยน้อง
อ๋อมันคือลูกซองเหรอ
เออลูกสอง โอ้เลือดกู
โอ้ยเหี้ยกูเพิ่งขี่รถจักรยาน
กูแตก กูแตกกูลงมาที่อะไรไปเนี่ย โอ้ยไอ้เปิดมาเลยเออ
กูไปแล้วกูดอยแล้ว
ดอยสลันดอยสลัน
ไอ้สัส
โอ้ โหมากูจะตาย ดอยสลัน ไปละบาย เยี่ย
มัวเลย
ไก่ปูเลยเหี้ย
กู กูเพิ่งไปเห็นตัวเองกูอยู่ไหน
ไปไปไปไหนก็รีบไป
เราต้องไปตรง CJ
ซีเจซูเปอร์มาร์เก็ต
ซาจี
ซีเจซูเปอร์มาร์เก็ตอะไร
คราวจอสัน ไอ้กูผลักดันจากข้างหลัง
เฮ้ยปักแต่จากข้างหลังเลย
ทำไมเขาขี่รถเอา
โอ้ยเย้ย
อ๋อกู
จะชนกูทำเอ้าไปไหนมึงไปไหน มึงไปซอยไหน
ทางลัดไอ้เหี้ย
โอ้ยกูไม่เห็นมึง
เอา
อ้าววาบเลยสมเฮียเฮ้ย
ไอ้เหี้ยทางลัดแต่สัส
เฮ้ย
เฮ้ยรถกู
กูไม่รู้ไปได้โอ้ย
มัน
โอ้ โอ้มันก่อม็อบอะไรกันเนี่ย โอ้
<laughs> เลือดมันโคตรเหี้ยเอาหมุนเลย
เฮียโอ้โหดังไปแล้วตอนนี้โอ้ยชีซ่าดังไป เอ้ยมาร์คเราสามารถปล้น SPD คันนั้นได้หรือไม่
ไม่มีคนอยู่แล้ว
มึงคิดว่าเราจะทำสักภารกิจหนึ่งให้ได้ไหมวะ
ไม่ได้
มีแต่รถเต็มเลย ไอ้เหี้ยทำไมคุณถึงดูกีเดตวะ ในมือมีแต่สร้างรถไอ้เหี้ย
อันนี้ผักใหม่อ่ะ
บอกกีเดตภาคซานเดรีย แม่งมาแล้วไง
แม่งเมื่อกี้เรียที่อะไรอยู่รอดในจริตเตอร์
แม่งโหยแม่งหรือมึงจะให้กูไปอยู่ในป่าไอ้เหี้ยโอ
เฮ้ยนี่ไงอุ้ยเขาจอด้มากูลงเลย
ย โอ้ รถจะแตกรถจะแตก้
โอ ไปดูช่วยด้วย
เอ๊ะ skip เลย
กูอยู่ไหนวะอามูอ่ะ เอา
What the fuck
กูเป็นอะไรวะ กูมาแล้ว
ไปด้วยกัน
แทรกดียืนแทรก
อ๋อมันจะมาต่อยเพิ่มเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เออ
ไม่ใช่ว่ามึงหล่นมัดอะไรมั่วมาเลยจะไปมึงอะ
มาทำผิดแล้วตอนนี้
รอกูก่อนไอ้เหี้ย
ชนเลยโอ้
อ๋อติดไฟ
ติดไฟ
ไอ้เหี้ยเอ้า
ไอ้ คุณระเบิดตายโอ้ยเลยเอาเกมเด้ง
เอ้ย แมงมัวใช่ไหม